ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ ก็วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ของเดือนมกราคมซึ่งตรงกับขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนสอง ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวง ประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณ ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราจะออกจากเคหสถานถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีเขาเรียกว่าเป็นยาม สิริมงคล การที่เราออกไปในยามที่เป็นสิริมงคลนั้นเราจะจับอะไรเสี่ยงโชคอะไร ก็จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นแต่หากว่าเราไปทำอะไร ที่จะลงทุนลงรอนก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในช่วงของวันนี้แต่ ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคลในวันนั้น เราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของเราทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกไปเราก็ควรจะมาตรวจดู ฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร คำโบราณก็ได้เอ่ยอ้างไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานให้ตรวจดูเสียก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร วันนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ และสีที่เป็นมงคล จะมีติดตัวไปบ้างในวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภ มีวาสนาอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ดูแล้วจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ จะมีงานใหม่ๆและเป็นงานจุกจิกเข้ามาหาท่านอยู่เสมอ ถ้าหากว่าท่านทำงานรวมกันหลายคนวันนี้ให้ท่านระวังในความคิดเห็นจะไม่ตรงกัน งานจะไม่ค่อยเดินจะมีการผิดพลาดอยู่เรื่อยๆให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้รู้สึกว่าจะราบรื่นดีจะไม่มีอุปสรรคอะไรถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนในวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ถือว่าเหมาะกับการลงทุนเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ท่านใดที่มีครอบครัวก็จะมีความรักที่หวานชื่นส่วนคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีแววมีคนเข้ามาติดต่อหรือเข้ามาพูดมาจาอยากจะมาเป็นแฟนกับท่านให้ท่านสังเกตด้วยดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกต่างในช่วงวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภประจำวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ก็รู้สึกว่าจะดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นก็ทำได้แต่อาจจะต้องปวดหัวบ้างในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองการเงินการทองในวันนี้ท่านเคยทำอะไรเขาไว้หรือท่านเคยให้ใครเขาหยิบเขายืมในช่วงของวันนั้นวันนี้เขาจะเอาเงินนั้นมาคืนท่านก็ถือว่าท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ให้ท่านระวังการพูดการจาอาจจะมีการโต้เถียงกันได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจในตัวของท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านอย่างมากในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานช่วงนี้ท่านจะมีงานทำอยู่เสมอ มีทั้งงานนอกบ้านและมีทั้งงานต่างจังหวัด ในช่วงนี้ท่านมักจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้ง แต่โดยมากท่านก็มีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานทางนั้น ไม่ว่าจะเป็นงานใกล้งานไกลท่านก็ทำได้ รับรองว่าไม่มีผลอะไรในช่วงนี้การเงินการทอง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ท่านจะมีเงินหมุนเวียนมีเงินลงทุน ท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างง่ายดาย คนรักคนใคร่ ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้วก็จะหวานชื่น ถ้าหากว่าคนยังเป็นโสดในช่วงนี้ ท่านจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ให้ท่านสังเกตดูให้ดี นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ท่านทำอะไรระวังไว้อาจจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นได้ในเรื่องของการงาน อาจจะมีงานส่วนตัวหรือว่างานส่วนรวมก็แล้วแต่ ถ้าหากว่าเราทำรวมกันหลายคน ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินการทอง ในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทอง ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย คนรักคนใกล้ก็เอาอกเอาใจดีในช่วงของวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืน ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีอำนาจในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้คุณจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆก็ถือว่ามีทั้งงานใหม่ และงานเก่าที่ยังค้างค้างแต่ท่านก็ทำได้ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การเงินคุณจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางรวมถึงในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้จะมีความสำเร็จในช่วงนี้คนรักคนใคร่ถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็จะมีความรักที่อบอุ่น และจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกด้วย สำหรับคนที่ยังเป็นโสดท่านจะเจอเนื้อคู่ ในช่วงของเดือนนี้ ในวันนี้ท่านสังเกตดูดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันเอ้ยกลางคืน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และสีที่เป็นมงคล นั่นก็คือสีครีม สีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ในเรื่องของการงาน วันนี้งานของท่านนั้นจะยุ่งยากสักหน่อยท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามารวมถึงจะเป็นงานที่ท้าทายอีกในช่วงนี้ท่านจะต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานถึงจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองช่วงนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆท่านจะมีเงิน มีเงินหยิบจับใช้สอยอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ในช่วงของวันนี้ก็จะดีเขาจะให้กำลังใจในเรื่องของการทำงานในวันนี้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในช่วงวันนี้และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้รู้สึกว่าจะเหมาะกับการลงทุน ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ให้ท่านรีบลงทุนได้เลย การเงินการทองจะเป็นเงินหมุนเวียน จะมีรายรับสลับรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้คนรักคนใคร่ระวัง ในช่วงของตอนเย็นๆจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ลงตัวกันอันนี้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้และในเรื่องของโชคลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานคุณจะต้องเหนื่อยหน่อยในวันนี้ จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานหนักงานเบาในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจทำให้ดีจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองอีกเช่นเดียวกัน ถือว่างานดีเงินก็ดีมีตามมาในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้จะมีการจู้จี้หงุดหงิดหรือเอาแต่ใจตัวเองเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ท่านต้องใจเย็นๆมิฉะนั้นจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นได้ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ และขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันกันจนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนครับสวัสดี